โหนกระแสกับอะไรว่ารายการของพี่ดนัย นะก็บอกว่าเป็นการให้โดยเสน่หาเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีพี่อ้อยกับทนายตั้มเนี่ย นะมันยังไม่มีใครตัดสินเลยนะคนหนึ่งบอกว่าโกงพี่อ้อยบอกว่าทนายตั้มโกงทนายตั้มบอกว่าให้โดยเสน่หา คดีมันยังไม่คืบหน้าเลยสอบพยานมาตั้งหลายวันแล้ว ยังไม่สามารถออกหมายเรียกหมายจับได้ก็แสดงให้เห็นว่าอะไรพยานหลักฐานมันยังไม่พอพยานหลักฐานมันยังไม่พอสมควรถ้าพยานหลักฐานพอสมควรมันถึงจะแจ้งข้อหาได้ เป็นไปตามวิอาญามาตรา134เอาเดี๋ยวพี่เดเปิดให้ดูเลย ให้ความรู้นะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มถูกหรือผิดนะเดี๋ยวผมจะให้ความรู้เวลาท่านโดนกล่าวหาว่าฉ้อโกงแบบทนายตั้ม ท่านจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวพี่เดเปิดให้ฟังเปิดให้ดูนะ มาตรา134นะเมื่อผู้ต้องหามาปรากฏตัวนะครับอยู่หน้าพนักงานสอบสวนแจ้งให้ทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำที่กล่าวหา และก็แจ้งข้อกล่าวหา การแจ้งข้อหาผู้ต้องหานะครับการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดเห็นไหมในวรรคสองของวิอาญามาตรา134ไปอ่านครับ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะถูกกล่าวหาเหมือนกับทนายตั้ม การที่ตำรวจกองปราบยังไม่ได้แจ้งข้อหาทนายตั้มก็แสดงว่าอะไร พยานหลักฐานมันยังไม่พอ จบหรือยัง นี่คือการให้ความรู้ นะแต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มถูกหรือผิดนะแต่ผมกำลังให้ความรู้ทางกฎหมายว่าการที่เขายังไม่ได้แจ้งข้อหาทนายตั้มก็คือว่าพยานหลักฐานยังไม่พอ ถ้าพยานหลักฐานพอแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนนะก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหา นี่นะครับการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิด เข้าใจยังเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจกองปราบยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาทนายตั้มก็แสดงว่าอะไรพยานหลักฐานมันยังไม่พอ นะครับ เพราะไม่รู้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หาหรือว่าเป็นการอะไรนะเป็นการฉ้อโกง นะมีสัญญามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเช่นชวนลงทุนอย่างเงี้ย ทำแพลตฟอร์มอะไรเนี่ยแพลตฟอร์มลอตเตอรี่มันอาจจะกลายเป็นเรื่องผิดสัญญาก็ได้ เนี่ยก็เป็นเรื่องทางแพ่ง สัญญาว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ในอนาคตแล้วไม่ทำ นะครับพอไม่ทำก็เป็นเรื่องเป็นการผิดคำมั่นสัญญาเหมือนเวลาเราไปกู้เงินแบงก์มาเนี่ย นะแบงก์เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณต้องจ่ายทุกเดือนนะเดือนละงวดคุณไปเช่าซื้อรถมาต้องจ่ายทุกเดือนนะค่าเช่าซื้อนะถึงเวลาคุณเบี้ยวไม่จ่ายค่างวดไม่ทำตามสัญญาหรือไปจ้างผู้รับเหมามาเนี่ยมาก่อสร้างบ้าน แล้วถึงเวลามันไม่ก่อสร้างบ้านแล้วก็ไม่คืนเงินเนี่ยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าฉ้อโกงเขาเรียกว่าผิดสัญญา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยเขาดูแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องผิดสัญญาหรือเปล่า นะหรือเป็นเรื่องฉ้อโกงหรือเป็นเรื่อง ให้โดยเสน่หาในเมื่อพยานหลักฐานมันไม่พอก็แจ้งข้อหาไม่ได้ นะแต่เมื่อพี่อ้อยเนี่ยแกพูด นะ ว่าทนายตั้มไปโกงเงินแก71 ล้าน แล้วแกพูดอยู่คนเดียวแล้วแกเป็นลูกความด้วยแล้วเงินมันเยอะ สังคมก็เลยมองว่าอะไร มองว่าเนี่ยทนายตั้มเนี่ยผิดไปแล้วตัดสินไปเรียบร้อยอันนี้ผมเล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าทนายตั้มไปโกงเขาก็ต้องติดคุก พี่เดไม่อุ้มใครอยู่แล้วนี่เล่าให้ฟังให้ความรู้เพราะวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหา นะครับ นะครับเข้าใจนะ ทนายตั้ม นะ พี่อ้อยบอกทนายตั้มเอาเงินไป71 ล้านบอกว่าจะไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องแพลตฟอร์มลอตเตอรี่แล้วทำไม่ได้มัน ก็จะเป็นคดีแพ่ง นะครับนะมันจะเป็นคดีแพ่งคดีแพ่งก็จะไปออกหมายจับอะไรอ่ะจะไปออกหมายเรียกอะไรออกไปออกมาเดี๋ยวทนายตั้มก็แทงสวนนะนี่ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะให้ความรู้ แต่ทนายตั้มจะโกงพี่อ้อยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบหรอกมันต้องรอพยานหลักฐาน นะครับส่วนทนายตั้มเนี่ยทำไมเขาไม่แถลงข่าวเขาจะแถลงทำไมล่ะ นะฮะเขาก็เตรียมสู้คดีไงเขาก็จะเอาหลักฐานต่างๆไปให้ตำรวจ นะอันดับแรกอะตำรวจต้องออกหมายเรียกเขาก่อนนะตำรวจออกไหมล่ะนะครับเข้าใจนะ ชัดเจนในการให้ความรู้อะ เรา นะมีเราไปจ้างเขาเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์เราไปจ้างเขารับเหมาก่อสร้างถึงเวลาเขาไม่ทำและไม่คืนเงินอันนี้เขาเรียกว่าผิดสัญญาไม่ใช่ฉ้อโกงฉ้อโกงหมายความว่าไง เอาเงินไป71 ล้านจากพี่อ้อย นะเอาเงินปุ๊บหายหนีเลยไม่ทำอะไรทักอย่าง ไม่ทำอะไรอะไรเลยอ่ะ นะไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำอะไรไม่ต้องไปจ้างโปรแกรมเมอร์ไม่ต้องอะไรเลยอย่างนี้เรียกว่าฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดเอาเงินเข้าไปแล้วทำไม่สำเร็จ เข้าใจไหมฮะ เอาเงินพี่อ้อยไป71 ล้านแล้วทำไม่สำเร็จมันนี่คือผิดสัญญาทางแพ่ง ชัดเจนยัง เพราะฉะนั้นการที่กองปราบเนี่ยไม่รู้จะออกยังไม่ออกหมายจับหมายเรียกก็เพราะอะไรอ่ะ พยานหลักฐานยังไม่พอ ถ้าพอก็ต้องพอแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาตามวิอาญามาตรา134ที่ผมบอกไปแล้ว นะไม่มีตำรวจที่ไหนหรอกพยานหลักฐานมัดแน่นมัดแน่นมัดแน่นแล้วไม่แจ้งข้อหาไอ้แบบนั้นก็เรียกว่าโกหก ชัดเจนนะ จุกรู นะใครฟังรายการพี่เดน่ะมันจะได้ความรู้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มเป็นคนดีทนายตั้มเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะนี่คือการให้ความรู้ นะเพราะฉะนั้นคดีนี้มันต้องสู้กันอีกเยอะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคดีเนี้ยมีการให้เงินให้ทอง71ล้านเนี่ยให้กันตั้งปีกว่า2ปีมาแล้วอะนะครับเอาเงินไปตั้งนานแล้ว ผ่านมาปี2ปีเนี่ยถ้าสมมุติเป็นเรื่องฉ้อโกงเนี่ยนะครับมันก็จะขาดอายุความอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของทนายตั้มเขา เพราะอะไรเอาเงินเข้ามาตั้งปี2ปี71ล้านแล้วทำไมเพิ่งมาแจ้งความตอนนี้ เข้าใจไหมครับ มันเกิน3เดือนก็ขาดอายุความแล้วเปิดเลยครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา96นี่ให้ความรู้นะวันหน้าคุณอาจจะโดนแจ้งความฉ้อโกงนะ คุณจะได้รู้ว่าพี่เดย์เขาให้ความรู้ยังไง เรื่องอายุความประมวลกฎหมายอาญามาตรา96นะครับเขาบอกว่าอะไร ในคดีความผิดอันยอมความได้คดีฉ้อโกงถ้าผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์ภายใน3เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความนี่ก็ขาดอายุความแล้ว ขาดอายุความ นะครับพอขาดอายุความแล้วเป็นไง ก็ไปดูมาตรา39นี่ให้ความรู้นะ จะได้ฉลาดไงบอกแล้วใคร มาตรา39ไปดูมาตรา39วิอาญา สิทธิ์ในการนำคดีมาฟ้องศาลย่อมระงับไป นะครับนะ ในคดีความผิดต่อส่วนตัว นะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ สิทธิ์ในการนำคดีมาฟ้องศาลย่อมระงับไปเมื่อคดีขาดอายุความตามมาตรา39วงเล็บ6ไปเปิดอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายตั้มเนี่ย นะครับเอาอะไรครับเอาเงินเข้ามาตั้งนานแล้วตั้ง2ปีแล้ว นะครับปี2ปีแล้วเพราะฉะนั้น เพิ่งมาแจ้งความภายหลังทนายตั้มเขาก็สามารถจะสู้ว่าเฮ้ยคุณรู้มาตั้งนานแล้วว่าผมโกงคุณน่ะ นะครับแล้วทำไมคุณเพิ่งมาแจ้งความล่ะเห็นนะ มันก็เป็นไงก็ขาดอายุความอีก เนี่ยพี่เดย์ให้ความรู้อะวันหนึ่งคุณอาจจะแบบไปโกงเข้ามานะถูกกล่าวหาว่าโกงแต่ปรากฏว่าโกงมา 3-4 ปีแล้วเพิ่งไปแจ้งความ นะแสดงว่าคุณรู้มานานแล้วเกิน3เดือนก็ขาดอายุความก็จบแล้วก็ผู้ต้องหาก็รอด อันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของทนายตั้มนี่ผมให้ความรู้นะใครเป็นFC พี่เดย์เลยแม่งฉลาดหมดนะ เนี่ยสภาทนายบางคนถึงไม่ชอบไงพี่เดย์มันมีเสน่ห์ตรงเนี้ย ให้ความรู้แล้วก็แซะคนนั้นแซะคนนี้นะลีลาก็เหลือแดกก็เลยนะเวลาจัดรายการก็คนดูเยอะสภาทนายก็คนดูน้อย นะก็หลายคนก็ยังบอกให้ลบชื่อพี่เดย์ออกไปซะ มาพี่เดย์มันจัดรายการเก่งคนดูเยอะเลย บางคนก็ใส่ร้ายพี่เดย์ไม่มีความรู้ ทนายโซเชียลขาดองค์ความรู้โง่ ไม่เคยอ่านหนังสือกูอยากจะบอกนะครับเวลาผมจัดรายการเนี่ยผมอ่านหนังสือนะเปิดหนังสือเลยเปิดตำรา แบบเนี้ยใส่ร้ายผมเนี่ยนูเปิดตำราคำพิพากษาเนี่ยแล้วอย่าลืมนะผมจบเนติบัณฑิตมาผมไม่ได้ไปซื้อมานะ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนในสภาทนายความบางคนก็อิจฉาริษยาพี่เด อยากจะถอนใบอนุญาตมัน ถ้าพี่เดอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครมาสภาทนายเลยเพราะว่าพี่เดมันคุยสนุกนะหาว่าผมไม่มีความรู้ผมไปอ่านตามเพจนะมี FC ก็ส่งเขาหาว่าพี่เดไม่มีความรู้นะ พูดกฎหมายผิดตรงไหนวะ นะไม่มีความรู้ไม่อะไรต่างๆไม่มีความรู้แล้วก็ จะเรียนจบกฎหมายได้ยังไงไม่มีความรู้จะจบเนติบัณฑิตได้ไงเนี่ยดูใส่ร้ายผม ขาดองค์ความรู้โง่นะทำอะไรผมก็อ้างตำราหมดทุกเล่ม นะครับอ้างตัวบทกฎหมายเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะคดีทนายตั้มเป็นอย่างนี้ นะครับก็ฟังไว้ก็ดูอะแต่คนทั่วไปก็ตัดสินไปแล้วจะมีลูกความคนไหนวะเอาเงินไปให้ทนายตั้ง 70-80 ล้านนะ นะถามว่า ผมก็มีความเชื่อแบบนั้นนะเชื่อว่ามันไม่น่าจะใช่โดยเสน่หาแล้วผมก็คิดนะ ส่วนตัวนะ ลูกความอะไรจะพิศวาสทนายตั้มเอาไปให้ตั้ง 70-80 ล้านผมก็เชื่อพี่อ้อยนะยกเว้นว่าอะไรเป็นผัวเป็นเมียกันได้เสียกันอะไรเงี้ย นะเป็นเมียน้อยผัวน้อยอะไรกันอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้ นะ ผมก็เห็นด้วยกับพี่อ้อยในเมื่อไม่มีเรื่องชู้สาวเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะเหมือนกับคดีที่ว่าเมียในพลตำรวจปรากฏมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะไปอยู่ที่บ้านของ ผู้เสียหายที่ก็แจ้งความลักทรัพย์อะไรอะบุกรุกอะเมียในพลคนดังอะที่ท้องที่สน.พระโขนงอันนั้นน่ะมันก็มีเรื่องชู้สาว พอชู้สาวปุ๊บมันก็มีกระเป๋าสีลุ้งมีเงินอยู่เป็นร้อยเป็นพันล้านเป็นไปได้ นะข้อเท็จจริงก็ไม่ปรากฏว่าทนายตั้มกับพี่อ้อยเนี่ยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่อ้อยพูดมันก็มีเหตุมีผลนะ ผมก็เชื่อพี่อ้อยนะ ว่าพี่อ้อยไม่ได้ให้โดยเสน่หา นะครับนะยกเว้นมันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเรื่องชู้สาวกันพี่อ้อยก็ปฏิเสธ นะครับนะถามว่าเชื่อพี่อ้อยเชื่อนะแต่ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะครับทำไมเขาพิศวาสอะไรกันขนาดนี้ให้เงินให้ทองทำไมทนายตั้มถึงไปออกรายการโหนกระแสแล้วบอกว่าพี่อ้อยเขาให้ผมเนี่ย70 ล้านเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทนายตั้มทำไมพูดอย่างนั้นเขาต้องมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกยังไงมามันก็อาจจะมีอะไรที่มันซ่อนอยู่ ซึ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคนไง คนให้กับคนรับเราไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฟังข่าวฟังอะไรฟังพี่สนธิ ฟังพี่ปานเทพเราก็ฟังไว้แล้วเดี๋ยวก็ไปฟังทนายตั้มแต่อย่าเพิ่งไปตัดสินแล้วดูเพลินๆน่ะ เหมือนฟังรายการพี่เดพี่เดก็ให้ความรู้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทนายตั้มเนี่ย ผมดูแล้วนะพยานหลักฐานมันยังไม่พอ ในเมื่อพยานหลักฐานไม่พอตำรวจก็ไม่กล้าออกหมายเรียกออกไปครับ หน้าแตก นะครับเนี่ยถ้าถามผมมองเนี่ยผมมองแบบนี้ นะแต่ความจริงเป็นยังไงเราไม่รู้ต้องรอศาลตัดสินชัดเจนนะพี่เดให้ความรู้ดีไหมฟังหูไว้หู นะอาจจะโอละพ่อก็ได้อาจอะไรก็ได้นะว่ากันไป นะครับ มีคนบอกถ้าไปโกงใครอะไรถ้าไปโกงใครมาแล้วรอเวลาผ่านไปถ้าไม่ดิ้นรนอะไรเช่นต้องไปแจ้งความภายใน90วันก็จะ